ก็มาต่อคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธรรมะ ก็เป็นเรื่องที่ว่า หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ที่ท่านแสดงธรรมเนี่ย มันมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องโลกุตระ แล้วก็เรื่องโลกิยะ นะครับ อันนี้ก็คือจะพูดเป็น กลางพูดแบบมัชฌิมาปฏิปทานะครับ การเดินสายกลางยังไม่ผิด ทีนี้การเดินสายกลางอย่างไม่ผิดไม่เพี้ยนเนี่ยคือว่า ต้องยกเอาอายตนะสลายตนะเนี่ยขึ้นมา เทียบเคียง แล้วก็ใช้มัชฌิมาปฏิปทาการสายกลาง เพราะว่า สลายตนะของทุกคนเนี่ยทั่วโลกเนี่ยพุทธเจ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสดาเนี่ย พูดไว้เนี่ย ไม่ได้ระบุว่าเป็นคนชาติไหนภาษาอะไรจะต้องเป็น ประเทศที่เป็นชาติที่เผ่าพันธุ์ที่ สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ แต่พูดถึงมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ยมีธาตุสี่ มีสลายตนะมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย จนครบ สามสองประการเนี่ยทุกคนมีศีลสมาธิปัญญาไม่ว่าจะเป็นคนศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ข้อดีของศาสนาพุทธมันคือตัวนี้ นะครับ แล้วลุงพลจะมาแนะแนวทางนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องอุปโลกสมมุติ ไม่เข้าใจเรื่องบัญญัติสมมุติ เพราะสิ่งพวกนี้ มันจะเป็น ตัวแสดงแล้วก็ชี้ให้เห็นนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องของโลกียะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างง่ายๆครับ เป็นการแสดงออก แล้วอย่าไปยึดมัน แต่ถ้าเรื่องโลกุตระเนี่ยเป็นเรื่องที่ปล่อยวาง โลกุตระเป็นเรื่องที่เอาออกนะครับ เอาออก นะครับ ไม่ใช่เอาเข้า โลกุตระเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับ การยึดติด ไม่เกี่ยวข้องกับโลกิยะ ทีนี้ลุงพลจะมาแยกเป็นสองประเด็นนะคือว่าโลกุตระเนี่ยเป็นเรื่องของตัวสัจจะ มีจริง แล้วก็ละลายจริง ระเหยจริง นะครับ โลกุตระจะพูดจะพูดถึงเรื่องธาตุสี่ ไฟน้ำดินลม ไฟน้ำดินลมก็มีสิทธิ์ที่จะสูญหายตายจากไปได้ละลาย แต่ก็คือตัวความเป็นจริง เพราะการแสดงธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรมาก ผมกล้าฟันธงนะครับ แล้วในสมัยพุทธกาลที่ผ่านมาเนี่ย การบรรลุธรรม ก็ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเป็นพระอย่างเดียว เป็น ผู้ที่ มีเครื่องแบบ มีจีวร แล้วก็ เป็นผู้ทรงศีลถึงจะบรรลุธรรม ไม่ใช่นะครับ สมัยก่อนที่องค์สมมาเจ้าบรรลุธรรมเนี่ย บรรลุธรรมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีการ คิดบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องศีลห้าคิดบทบัญญัติกับเรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกก็ยังไม่มี นะครับ ตอนไปสาธยายธรรมให้กับ พระเจ้าอชาตศัตรูก็ยังไม่มีพระไตรปิฎก ไปสาธยายให้กับพระเจ้าพิมพิสารก็ยังไม่มีพระไตรปิฎก แม้กระทั่งนางประชาบดีซึ่งเป็นแม่เลี้ยงองค์พระเจ้าก็บรรลุธรรมโดยที่ยังไม่มีพระไตรปิฎก ยังไม่มีการให้ศีล จนมาเดินทางมาเนี่ยมาหาเบญจวัคคีย์ มาหาพระสหาย เพราะว่าไปหาอุทกดาบสอรามดาบสก็มรณภาพไปเรียบร้อยแล้วมรณะไปแล้ว คือเดสมอลเล่ไปแล้วองค์พระเจ้าก็เลยเปลี่ยนแผนมาหา อัญญาโกณฑัญญะอาสชิมหา นามะ พระมปะ ก็อีกคนจำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็คือมหาจนสาธยายจนอัญญาโกณฑัญญะ เข้าใจตรงตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็เกิด สว่างในหัวใจ จนบรรลุธรรมนี่ก็คือความเป็นจริง นะครับ ผมผมจะพูดให้ฟังอย่างเรื่องโลกิยะเนี่ยถ้าไม่เข้าใจวงจะพ้นจากนี้ก็คือว่าถ้าไม่เข้าใจเรื่องโลอุปโลกเนี่ย อุปโลกเนี่ยมันมีตั้งแต่อุปโลกชื่อของเราเนี่ยพ่อแม่เราก่อนเราจะคลอดเราเขาก็ต้องอุปโลกชื่อของเราขึ้นมาสมมติชื่อของเรา เพื่อให้ไว้เป็นการเรียกของบุคคลซึ่งอยู่ในสังคมเนี่ยเขาเลยจดจำว่าคนนี้ชื่อนายนี้นะคนนี้ชื่อนาย ดำนายเขียวนายขาวนายกอนายขอ นี่ก็คือการอุปโลก คือคือการเป็นสมมุติเรียกว่าสมมุติบัญญัติสัจจะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องธรรมะแบบลึกๆเลยเนี่ย จริงๆแล้วองค์สมมาพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ สาธยายอะไรมากมาย ก็เอาสาธยายก็เรื่องเกี่ยวกับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เอาไปสาธยายให้กับอัญญาโกณฑัญญะก็คือพูดง่ายๆคือมรรคแปดเลยครับตั้งแต่ สัมมาทิฏฐิ นะครับทำความเห็นตรงกับความเป็นจริงสัมมาสังกัปโป สัมมากัมมันโตสัมมาวายาโม สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยแค่นี้ แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยแล้วก็สุดท้ายก็บรรลุธรรมกันตามๆไป นะครับวันนี้ลุงพลมาคุยเนี่ยเพื่อที่จะ มาเปิดช่องใหม่ก็คือว่าช่องจิตเหนือสมมุติเนี่ยครับแต่เป็นช่องจิตเหนือสมมุติ ห้า เพราะไอ้พวกนั้นมันโดนบล็อกไปเรียบร้อยแล้วไปเปิดยังไงก็ไม่เจอเพราะว่าลุงพลไปขอบัญชีใหม่ไปไปขอ เข้าไปใน Google เนี่ยเพื่อที่จะไปตั้งค่าใหม่ก็ทำไม่ได้ นะครับเพราะว่า รหัสเราที่เราทำจำมันก็ลืมอันนี้ก็คือ เราก็ต้องไปค้นคว้าครับว่าวิธีการที่จะ เปิด Gmail เก่าเนี่ยที่ว่าเราลืมรหัสจะทำยังไงเราก็ต้องเข้าไปดูใน YouTube นะครับ วันนี้ก็มาอธิบายทำเล็กๆน้อยๆครับเพราะจะพูดเนี่ยไม่เกินสิบนาทีถ้าเกินสิบนาทีแล้วเดี๋ยวมันจะลงในนั้นไม่ได้ ใน YouTube เพราะมันเป็นช่องใหม่ การการทำ YouTube เราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับเรื่องเวลา เราเพิ่งจะเปิดเนี่ยแล้วเรายังไม่มีคนติดตามมากๆเนี่ย เขาให้แค่สิบนาทีนะครับพูดภายในสิบนาทีก็ต้องให้จบ ก็เป็นธรรมะเบาๆนะครับ เป็นตัวสัจจะกับโลกุตระคือง่ายๆว่าถ้าเป็นโลกิยะนี่ก็เปรียบเทียบว่า ถ้ามีประเพณีมีวัฒนธรรมมีการสวดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะสวด พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ อภิธรรมนะครับ หรือสวดพระปริตรเนี่ย ชุมนุมเทวดาเนี่ย หรือสวดเจริญพุทธมนต์เขาเรียกเขาเรียกว่าเรื่องของ โลกิยะมันเป็นเรื่องของโลกิยะ แต่ถ้าเอาตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขาเข้าถึงธรรมเนี่ย เขาจะปฏิเสธ เพราะในสมัยพุทธกาลพระเจ้าเป็นคน เป็นผู้เดียวนะครับที่ไม่ยินยอมไม่ยอมรับเรื่องเกี่ยวกับทำพิธีกรรมศาสนพิธีสวดจึง พระองค์สมมาพุทธเจ้าสวดมาเป็นสิบสิบปีแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเหาะเหินเดินอากาศได้ เขาก็เลยเอา ตัว ความเป็นจริงเนี่ยในตัวสัจจะเนี่ย ตัววิมุตติมาคุย แล้วก็มาแสดงธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน วันนี้ก็เป็นสักหนึ่งคลิปนะครับเพื่อที่จะ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเปิดช่องใหม่จากลุงพลนะครับ จิตในสมมุติห้า